สวัสดีค่ะนันนี่ Ketofam Cafe นะคะ วันนี้จะมารีวิวสินค้าขนมต่างๆ ที่สามารถส่งทางแฟลชเคอรี่ได้นะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ อันแรกเลยนะคะมะพร้าวอบแห้ง ตอนนี้พ้นเทศกาลกินเจไปแล้วนะคะ ใครไม่ทานเจก็ทานได้นะคะ ตอนนี้แบบว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ ราคาแค่ 39 บาทเท่านั้นเอง แล้วตัวนี้ค่ะบล็อกเกอรี่นะคะ ตัวนี้เบคอนชีสย่างราคา 89 บาทค่ะ สลับออนบอกได้เลยว่ามีครบทุกรสชาตินะคะ เลมอนลิ้นจี่ก็มีนะคะ mix berry ก็มานะจ๊ะ จะเอารสไหนก็บอกมาเลยคาราเมลแน่นมากนะจ๊ะ แล้วก็น้ำอ้อยอันนี้เด็ด อันนี้เด็ดน้ำอ้อยจากทุกคนอ่าฮะ นอกจากนี้ปลาสลิดพอดีคำนะคะ 200 บาทพอ อ่ะโอเค วันนี้เอาไป 199จ้ะ199 แคนเบอรี่อบแห้งยังมีอยู่นะจ๊ะที่ราคา120 บาทนะคะ อันนี้เมอแรงเลยค่ะ แม่ค้าสวยมากและรวยมาก อ้าว เอาไปเลยของพี่การ Hello Keto จ้ะเมอแรงวานิลานะจ๊ะ ราคา 69 บาทเท่านั้นนะคะ ปรับราคาใหม่จาก 89 เหลือ 69 โอ้โห เลิศมาก ๆ เลย แล้วก็สตรอเบอรี่อบแห้งนะคะ ตอนนี้เสียงเหมือนพิตตี้ MC มาก ๆ เลยนะจ๊ะ แต่จริง ๆ แล้วเจ้าของร้านเองค่ะนั่นนี่เอง ตอนนี้อร่อยมาก sweet นะคะ สวีทตี้ของคุกกี้นะคะ ตัวนี้ทำแพ็กเกจมาน่ารักมากเลยอ่ะ ของDairy Keeper นะจ๊ะ แล้วก็ยังมีแคบหมู เอาตัวนี้มาใหม่จากคุกกี้สิงคโปร์นะคะ มาวันนี้เลย แล้วก็จะมีอ๋อหนังปลาแซลมอนนะคะ เจ้าเดิมเจ้าเก่าจากพริกมีนะจ๊ะ ไข่เค็มก็มีนะ บาร์บีคิวก็มี อันนี้ปาปริก้าแล้วก็รสชีสค่ะ ส่วน CCV นะคะ ใครตามหานะคะ อันนี้ยังมีอยู่นะจ๊ะเตาตาลนะคะ แล้วก็สินค้าอื่นๆก็มีเลิศๆแน่นๆนะจ๊ะ มาเหมากันได้ค่ะ ขนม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 ก็แน่นเช่นกันนะคะ วันนี้เลิกงานแล้วอย่าลืมมาหานันนี่นะคะที่ร้านแล้วก็สั่ง inbox มาดูก่อนได้เหมือนกันจาก inbox เพจเลย